Mustang GT Just 2026 คือมากกว่ารถมัสเซิลคาร์รุ่นใหม่ทั่วไป แต่มันคือการประกาศตัวตนอย่างชัดเจนของพลังอเมริกันคลาสสิกที่ผสานเข้ากับเทคโนโลยีและสมรรถนะยุคใหม่ ตั้งแต่แรกเห็นรถคันนี้ก็สร้างความประทับใจด้วยทรงที่ดุดัน ตัวถังกว้างเตี้ยและเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ของ Mustang ฝากระโปรงหน้ายาวไฟหน้าเลดที่คมเฉียบและกระจังหน้าขนาดใหญ่ทำให้ Mustang GT Just 2026 ดูทรงพลังและพร้อมพุ่งไปข้างหน้าในทุกสถานการณ์ วันนี้ Thai Thunderbird จะพาคุณไปรู้จักรายละเอียดทั้งหมดของรถคันนี้แบบลึกที่สุด หัวใจสำคัญของ Mustang GT Just 2026 คือเครื่องยนต์ V8 ที่ยังคงเอกลักษณ์เสียงคำรามอันเป็นตำนานเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ พละกำลังที่ถูกปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองฉับไวขึ้น มอบแรงบิดที่มาเร็วและต่อเนื่อง ทำให้ทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งเต็มไปด้วยอารมณ์และความเร้าใจ เสียงเครื่องยนต์ที่หนักแน่นและทรงพลังทำให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับรถอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะขับในเมืองทางหลวงหรือบนถนนที่ต้องการสมรรถนะสูง Mustang รุ่นนี้ก็พร้อมตอบสนองอย่างมั่นใจ การออกแบบภายนอกของ Mustang GT Just 2026 แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาในด้านอากาศพลศาสตร์และความสวยงาม เส้นสายตัวถังดูเฉียบคมและแข็งแรง ซุ้มล้อที่กว้างขึ้นและด้านท้ายที่ดุดันช่วยเพิ่มทั้งความสปอร์ตและความมั่นคง ไฟท้ายเลด3แท่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Mustang ยังคงอยู่แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้น สีขาวของตัวรถช่วยขับเส้นสายให้ดูชัดเจน สะอาดตาและแฝงไปด้วยความดุดันในแบบเรียบหรู เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลาง เบาะนั่งสปอร์ตหุ้มวัสดุคุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีทั้งในการขับขี่ปกติและการขับแบบเร้าใจ หน้าจอดิจิทัลแสดงผลข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน พร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ลื่นไหลและทันสมัย พวงมาลัยทรงสปอร์ตและรายละเอียดภายในที่ตกแต่งอย่างประณีตทำให้ห้องโดยสารของ Mustang GT Just 2026 ให้ความรู้สึกทั้งดุดันและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ด้านสมรรถนะการควบคุม Mustang GT Just 2026 แสดงให้เห็นว่า Muscle Car ยุคใหม่ไม่ใช่แค่รถทางตรงอีกต่อไป ระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีขึ้น เข้าโค้งได้มั่นคงและให้ความรู้สึกควบคุมที่แม่นยำ พวงมาลัยตอบสนองไวทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกความเร็ว ระบบเบรกสมรรถนะสูงช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะขับแบบสบายๆหรือดึงสมรรถนะออกมาเต็มที่ ในด้านความปลอดภัย Mustang GT Just 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่